สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่อง เช้าของวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ เป็นจังไดแน่ เอฟ ซี คะเมื่อวานนี้แนวทางฮานอยหมานบอหมานขอเสียงแน่เนาะ ถ้าหมานฮานอยเมื่อวานนี้แล้วกะมื้อนี้เฮาก็มาทักทายสบายดีกัน เพื่อที่จะได้มานำเสนอแนวทางลาวคักๆของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องต่อนะคะ หลังจากได้ฮานอยของสี่เซียนไปแล้วเนาะวันนี้ งวดที่แล้วมานบ่ค่ะ ลาวพัฒนาของสี่เซียน ผู้ใดมานก็ขอเสียงขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ในเด้อเนาะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆอีกเนาะอ่ะเฮามาเบิงผลลาวพัฒนางวดที่แล้วกันดีกว่าเนาะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของวันที่อ่าเท่าใดวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้วันศุกร์เนาะขอให้สุขกายสุขใจเนาะสุขทุกสิ่งสุขทุกอย่างขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆเด้อจ้ะเฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องนะคะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่สี่หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่ง ห้าตัวหนึ่งเก้าหกแปดหนึ่ง แล้วก็สี่ตัวเก้าหกแปดหนึ่ง สามตัวบนหกแปดหนึ่ง สองตัวบนแปดหนึ่ง แล้วก็สองตัวล่างเก้าหกนะคะ นี่ค่ะ เฮามาเบิงของเซียนเชียงใหม่งวดที่แล้วเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดให้เด่นที่หนึ่งเนาะลองสามตัววิ่งตัวลูดก็เข้าตัวเด่นอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ ให้หนึ่งเจ็ดเลขออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าแต่ตัววิ่งตัวลูดตัวเด่นเนาะ ส่วนของเซียนอุดร เซียนอุดรให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองเจ็ดเหมือนกันเนาะเด่นที่หนึ่งรองเจ็ดเหมือนกันค่ะให้หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปดนะคะเนาะ นี่ค่ะเน้นหนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะเสียดายค่ะ อ่าของเซียนโคราชงวดที่แล้วเด่นที่เจ็ดรองแปดตัวรองมานะคะแปดมาค่ะก็คือแปดหนึ่งบนเข้าตรงๆเข้าชุดรองนะคะแปดหนึ่งบนเข้าชุดรองนะคะของเซียนโคราชเข้าตรงๆบนเลยเนาะ งวดที่แล้วของเซียนโคราชเข้านะคะ ส่วนของพี่ประหัสเด่นที่หนึ่งกับรองเก้านะคะหนึ่งมาล่างเก้ามาบนเนาะนี่ค่ะจับคู่เข้าที่เก้าหกตรงๆล่างเนาะเสียดายหนึ่งจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแทนที่สิจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ จะได้บนล่างนะคะ เนาะของพี่ประหัสก็จับคู่ให้เข้าชุดรองเก้าหกตรงๆนั่นเองนะคะ อ่า หลังจากที่ถ้าได้ผลงานวันที่ สิบเก้าที่ผ่านมากันแล้วเนาะวันนี้ก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบเอ็ดเอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดกันเลยค่ะลาวคักๆเจ้าแรกวันนี้ก็คือของพี่ประหัสนะคะให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้านะคะเด่นที่เก้าเม็ดเดียว เก้ากับหนึ่งได้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นวงกลมให้ เก้ากับหนึ่งนะคะ ไปวงกลมถือเลขหนึ่งนะคะ เนาะเก้ากับหนึ่งเด้อจ่า เอฟ ซี เด่นที่เก้ารองหนึ่งเนาะจับคู่เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามเน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสามนะคะ เอฟ ซี เนาะ เด่นเก้ารองหนึ่งเด้อเนาะเดี๋ยวว่า จิ้วไซหนึ่งจะว่าไม่อันที่วงกลมเพิ่นอันนั้นเนาะ ไป <laughs> อันที่วงกลมเพิ่นไปอัน เต่งไว้ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้างวดนี้เด่นเก้ารองหนึ่งเนาะงวดที่แล้วจับคู่ให้เข้าคันคันบ่ขามหนึ่งแปดนี่จะได้บนล่างเลยเนาะของพี่พหัสเนาะ ไปขามหนึ่งแปดค่ะ งวดนี้เด่นเก้ารองหนึ่งงวดที่แล้วเด่นหนึ่งรองเก้า เอฟ ซี ค่ะบอนี้ไปใส่เนาะจับคู่ชุดเน้นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเอ้ยขอโทษหลายๆโอ้จะเป็นไรหาเอียงเก้าห้ามัตใส่บ่มีก็ได้ เก้าหนึ่งชุดเน้นเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสามชุดรองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามนะคะ ของพี่พหัสก็ได้แล้วเนาะ มาเฮ้ามาต่อ ของเซียนโคราชวันนี้เซียนโคราชให้วิ่งลูดเด่นที่หกรองสามนะคะหก เด่นที่หกรองสามจับคู่หกหนึ่งหกสี่สามหนึ่งสามสี่นะคะเน้นที่หกหนึ่งเด้อจ้ะเนาะชุดสามตัวบนสามหกหนึ่งนะคะเนาะชุดสามตัวบนสามหกหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ ของเซียนโคราช ส่วนงวดที่แล้วของเซียนโคราชก็ให้วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองแปดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองแปดเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เข้าชุดรองเหมือนกันแปดหนึ่งตรงตรงบนนั่นเองนะคะของเซียนโคราชก็จับคู่เข้าเด้อจ้ะเนาะแปดหนึ่งตรงตรงบนนั่นเองค่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่หกรองสามนะคะ จับคู่ให้มีสี่คู่เนาะงวดนี้เนาะ จับคู่ให้มีสี่คู่ก็คือหกหนึ่งหกสี่ อ่าสามหนึ่งสามสี่ เน้นให้ที่หกหนึ่ง ส่วนชุดสามตัวบนสามหกหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อย่าลืมเอาชุดสามตัวไปตัดเล่นด้วยนะคะ ที่ตัวใดบ่มีก็เอาไปตัดเล่นน้ำแน่เด้อจ้ะเนาะ นะคะ ได้ไปแล้วสองเซียน มาแคปหน้าจอกันก่อนเนาะอ่าแคปหน้าจอสวยๆงามๆค่ะวันนี้ เฮงๆปังๆแตกบนแตกล่างเลยเด้อเนาะ อากาศครึมๆคันเนื้อคันตัวคือสิเป็นไข้เป็นหวัดนี่แหละ จักสิฝนก็บ่ฝนเนาะเป็นครึมๆอยู่อยู่พี่ทางใดฝนตกแน่ค่ะ เอฟ ซี อยู่นี่ยังบ่ตกจักเม็ดอยู่มื้อนั้นเพิ่นว่าอ่ามี เอฟ ซี ว่าอั่นอยู่ทุ่งฝนฝนตกแฮงแฮงว่าซั่นอยู่นี่บ่ใกล้ๆกันนึงก็บ่ตกเนาะ ก็แปลกได้ฝนตกบ่ทั่วฟ้าอีหลีแหละเนาะ อ่ะเฮามาเบิ่งของเซียนอุดรกันต่อเลย แนวทางลาวคักๆของเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองหก จับคู่ให้มี เนาะชุดสองตัวมีสี่คู่ ชุดสามตัวมีหนึ่งคู่นะคะ ชุดสองตัวก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ หกหนึ่ง หกสี่ เน้นให้เก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ส่วน ชุดสามตัวบนก็คือสี่เก้าหนึ่งนั่นเองนะคะเนาะ ชุดสามตัวบนสี่เก้าหนึ่งค่ะ ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วนงวดที่แล้วของเซียนอุดรวิ่งลูดมาตัวเด่นนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะ ให้หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปด อย่าลืมเอาชุดสามตัวบนไปตัดเล่นด้วยเนาะ งวดที่แล้ววิ่งลูดเข้าตัวเด่น งวดนี้ให้เด่นที่เก้ารองหกเนาะ ตัววิ่งตัวลูด งวดนี้ให้เด่นที่เก้ารองหก ก็จับคู่ให้ที่เก้าหนึ่ง เก้าหก หกหนึ่ง หกสี่ เน้นที่เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวบนก็คือสี่เก้าหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่นะคะ อ่า มาแล้วเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่สามรองศูนย์เนาะ เซียนเชียงใหม่เด่นที่สามรองศูนย์บนล่างนะคะ จับคู่ชุดเน้นสามหก สามเก้า สามศูนย์ ชุดรองศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ อ่ะ ส่วน นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้มาวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสามเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาที่หนึ่งบนนั่นเองนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองศูนย์จับคู่ให้ชุดเน้นที่สามหก สามเก้า สามศูนย์แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ มาแคปหน้าจอไปพร้อมกันเด้อจ้ะ หลังจบคลิปนี้แล้วแม่เพ็ญก็จะตามแนวทางของอาจารย์อื่นๆสำนักอื่นๆเนาะว่าสำนักใดมาก่อนมาเร็วแม่เพ็ญก็จะรีบลงให้ทันทีเลยเนาะ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังผู้ใดที่รอคอยของหมอดูเลขเด็ดก็เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ ตามให้ทันทีเลยนะคะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องและทั้งสี่เซียนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงปังปังพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อจากคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ